ข่าวอุ่นแฮง โอ้ มันบ่ได้ลดง่ายดอกน้ำ บางอันนั้นก็ลดอยู่เด้อน้ำ จังหวัดเชียงราย บางจังหวัดก็ลดลงอยู่ บางจังหวัดก็น้ำท่วมคือเก่าอยู่ ป๊าด น้ำท่วมคักท่วมแน่ เพียงคอเด้ ข้อยเห็นนั่นพวกอาสาสมัครไป พวกทหาร เขาเจ้าเอาของไปให้ เพียงคอเลย ประตูเลย เกือบจูประตูเลย น้ำ ป๊าด น้ำท่วมเลย ในรอบ 100 ปี ในรอบ 40 ปี น้ำท่วมจังหวัดเชียงราย ป๊าด คันข้าวพวกกันดำนาพวกนี้ตายเบิดเลยล่ะ บ่ได้กินข้าวเด้อภาคเหนือ ข้าวนี่ตายเบิด บ่ได้กินฮอดข้าว จังหวัดหยังบ่ น้ำมันลดแล้ว แห้งแล้วนะ ทั้งภาคใดบุ ทั้งจังหวัดหยังบ่รู้ น้ำก็แห้งลดลงแล้ว บางจังหวัดก็ยังท่วมอยู่ ยังบ่ล้นอยู่ ท่วมมัน อันนี้เลย ท่วมแบบบ่ล้นเลย ฝนก็แฮ่งตกอยู่บัดบึ้มๆ โอ้ จักหน่อยก็ลดดอกน้ำ ว่าบ่ฮอดสิ้นเดือนดอก บ่ฮอดวันที่ 10 เดี๋ยวน้ำก็ลดแล้ว มันบ่โดนดอก มันขังบ่โดน มันก็ค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ เนี่ย เบิดยามฝนไปแล้วมันก็ลด มันขังบ่โดนดอก น้ำมันไหลลง มันไหลลงฮ่องอยู่เลย แม่น้ำชี แม่น้ำโขงไหล น้ำลงมาเลย อันนั้นนะ ภาคอิหยัง ภาคอีสานตอนล่างบ่ แห้งแล้ง <laughs> บางภาคก็แห้งแล้งเด้อ ข้าวฮอดก็บ่มีน้ำ ข้าวอยู่โคก ภาคข้อยมันพอดีอยู่ โอเคอยู่ บ่แห้งแล้ง น้ำบ่ท่วมนะ พอดีอยู่ ปีนี้โอเคอยู่ พอดี ภาคอีสานตอนบน แถวอันสกลนคร นครพนม อุดร นครพนมเนี่ย อีสานตอนบน พวกตอนล่างก็พวกแถวนี้ ร้อยเอ็ด ยโสธร พู้นตอนล่าง ของข้อยตอนบนของข้อย อุดรธานี นครพนม สกลนคร บึงกาฬ สุดเขตชายแดนไทยแลนด์ แถวลงพู้น บ่แห้ง บ่แห้งบ่แล้ง น้ำก็บ่ท่วมพอดี อุ้ย หิวน้ำ คอแห้งหิวน้ำ อย่าเอามาขายอันให้ ลอดช่อง ลอดช่อง แก้วละ 10 บาท มีเงินซื้อ ลอดช่องมาแล้วจ้า ลอดช่อง ขนมหวานลอดช่อง แก้วละ 10 บาท บ่มีเงินซื้อ <laughs> ของห้างก็บ่ได้ขายเบิด <laughs> หัวละ บางบ่ายแล้ว ตอนข้อยนอนเด้อ ได้ยินแต่เสียง มาคุมื้ออยู่ช่วงนี้ ช่วงฝนตกคักๆ เขาเจ้าบ่ค่อยมา มันมีแดดนำนะช่วง คันช่วงใดแดดๆ นี่มาโลด ขนมหวานลอดช่อง แซ่บอยู่ ซื้อจักสี่ห้าถ้วยกินจนอิ่ม กินจนท้องแตกตายเลยแหละ ท้องแตกตายไปเลย